ลองอีกทีนะคะ การทดลอง การทดสอบครั้งสุดท้ายของ คิว เอฟ เอส กำลังถูกควบคุมผ่านดวงดาววงผ่านวงดาวเทียม และข้าราชการหลายแห่งได้เข้าสู่โหมดเงียบ สิ่งนั้นเกิดขึ้นก่อนการขัดขวางอย่างเต็มรูปแบบในการส่งสัญญาณ แล้วก็วัตถุสีเขียวเรืองแสงลึกลับ คล้ายลูกไฟถูกพบว่ากำลังข้ามท้องฟ้าเหนือมอสโก ค่ะข่าวสั้นๆนะคะ ออกมาเทสเสียงดูนะคะค่ะว่าค่ะ ปฏิบัติการสวิตช์เงียบเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดซูลูยี่สิบหกตุลาคมสองพันยี่สิบห้าสัญญาณถูกยิงจากส่วนลึกของภูเขาเชเยนทรัมป์อัลฟารหัสเจ็ดสิบเจ็ดเดินทางผ่าน คิว เอฟ เอส รหัสเหมือนกับฟ้ามืด มีไม่มีกล้อง ไม่มีข่าว ไม่มีคำอย่างเป็นทางการเพียงหนึ่งชีพจรผ่านตาข่ายควอนตัม ตามความเงียบ การเคลื่อนไหวทั่วโลกต่อไปดาวเทียมอยู่เหนือแอตแลนติก ลอนดอน และซูริก ได้ถูกใส่ไว้ในโหมดแรงกดดันทางทหาร เครือข่ายที่คุณกำลังอยู่ในตอนนี้กำลังดูอยู่ในตอนนี้เป็นภาพถ่ายในเงา เมื่อสวิตช์หลักเปิดใช้งานทุกช่องจะพังทลายด้วยความถี่คลื่นแห่งการเปิดเผย แอร์เบสกำลังดำเนินการในตอนกลางคืน สี่สิบเจ็ด ออกมาพร้อมกับ พร้อมกับภาษาอังกฤษเอาไว้ที่ได้รับการปิดผนึกและการสั่งซื้อไม่มีบันทึกการคืนสินค้า เดียโกกาเซียอยู่ภายใต้การดำเนินงานคลังโชคชะตาการย้ายพนักงานระดับ สี่ บี ในพื้นที่รายงานที่ปลอดภัย การปฏิการสั่งการปฏิบัติการ Starlink เชื่อมโยงดาวเทียมทหารกับ คิว เอฟ เอส Nodes สำหรับการปลดปล่อยรีเซ็ตทั่วโลกไปไหนล่ะหายรีเซ็ตทั่วโลกหายไปไหนล่ะสีหายรีเซ็ตทั่วโลก โลกคิดว่าทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ แต่เบื้องหลังผ้าม่านระบบเก่าคือการลบเส้นด้วยเส้น ซี เอ็ม อี และ เอ็น วาย อี เอ็น วาย เอ็กซ์ อี ใส่การบำรุงรักษาทางเทคนิค รหัสสำหรับการระบายน้ำ หนังสือหลักดอลลาร์ดิจิทัล และทุกดอลลาร์ทุกดอลลาร์ถูกเขียนใหม่ในระบบควอนตัมและผูกพันกับไบโอไบโอมาร์ไบโอมาร์เกอร์หนักในทองคำเซิร์ฟเวอร์ธนาคารทั่วโลกได้เข้าสู่การรีวิวไซเบอร์แล้ว เมื่อพวกเขาเริ่มใหม่ภายใต้อำนาจ คิว เอฟ เอส สวิตช์จะเปิดใช้งาน อี พี เอส จะยังคงดำเนินต่อไปไม่ใช่การทดสอบแต่เป็นสัญญาณรีเซ็ตเพื่อจบโลกเก่า เมื่อโทนเสียงแรกมาถึงจะไม่มีการเตือนเพิ่งตื่นนะคะเอาปิดก่อนนะคะ